สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee By Tarot วันนี้เราจะมา Pick a Deck ในหัวข้อข้อความของเขาส่งถึงคุณนะคะ มีอะไรบ้างเนาะจากคนที่ห่างหายกันไปหรือไม่ได้พูดได้จากันหรือเขานิ่งเงียบไปนะคะ เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะคะ ผ่านมาทางไพ่เนาะ ถ้าคุณ เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ แปลว่าดวงเราสมพงษ์กันนะคะ คุณขาเนาะ แม่หมอมี สามเด็กให้เลือกนะคะ เริ่มจากซ้ายมือก่อนนะ เด็กที่หนึ่งค่ะ เด็กที่สอง และก็เด็กที่สาม เลือกเด็กที่ดึงดูดสายตาหรือดึงดูดความรู้สึกของคุณให้มากที่สุด หากจิตไม่นิ่งอย่าเพิ่งเลือกนะคะ หากจิตลังเลให้คุณเอาความรู้สึกแวบแรกนะคะ อย่าลืมนะการอ่านไพ่เป็นการอ่านไพ่โดยภาพรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถ้าตรงก็เก็บไว้ ถ้าไม่ตรงก็ไปเลือกกองใหม่ ถ้าตรงก็แปลว่าคลื่นพลังงานของคุณตรงกับแม่หมอนะคะ อย่าเพิ่งแน่ใจ จนกว่าคุณจะได้ดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอ พร้อมเมื่อไหร่ก็ทักแม่หมอมาได้เลยนะคะ ทักแล้วก็แอดไลน์ก่อนเนาะ แอดแล้วก็เขียนคำว่านะคะ สวัสดีค่ะแม่หมอ ขอรายละเอียดในการดูดวงด้วย ถ้าคุณไม่เขียนอะไรมา ไลน์จะเด้งออกไปนะคะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กัน เราคงได้คุยกันทางไลน์ส่วนตัวนะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่สังเกตดูให้ดีๆนะคะ ไอ ดี ไลน์ของแม่หมออยู่ที่หน้าจอมือถือของคุณด้านขวามือนะคะ ด้านล่างนะคะ ไอ ดี ไลน์ เนาะ หรือว่าแม่หมอจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ คุณเอาละ หวังว่าคุณคงจะเลือกได้แล้ว เราไปเริ่มกองที่หนึ่งกันเลยนะคะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ คนกองที่หนึ่ง หวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ลูกดวงท่านเก่าและท่านใหม่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆ ในโลกใบนี้ แม่หมอบียินดีต้อนรับค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาดูซิ ว่าเขาคนนั้นที่คุณถามถึง เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ เขาอยากจะ พูดอะไรสื่ออะไรในไพ่ สำรับนี้ มาดูนะคะ โอ้ เขาอยากบอกว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณนะนะคะ เขายังอาลัยอาวรณ์คุณอยู่นะคะ เขารู้สึกเจ็บปวดนะคะ เขารู้สึกเสียใจ ที่ความรักของเราสองคนมันเป็นแบบนี้นะคะ คุณขาเนาะ อาจจะเป็นความรักที่ไม่สมปรารถนานะคะ คุณ อืม เขานะคะ รู้ว่าคุณตัดความสัมพันธ์นี้ เพราะว่ามันเป็นความรักสามเศร้ารักสี่เศร้าล่ะค่ะ คุณขาเนาะ คุณก็อยากจะ ได้ใจเขาเหมือนกันนะคะ คุณขาเนาะ อืม คุณ คิงดาบขึ้นมานะคะ หรือไม่นะคะ เขาก็จำใจต้องตัดความสัมพันธ์นี้ ต้องมีเหตุมีผลในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณคะเนาะ เพราะว่ามันเป็นรักสามเศร้านะคะคุณ หรือไม่นะคะ อยาก เขาอยากจะบอกคุณว่าเขามีอดีตฝังใจนะ เขายังไม่ลืมอดีตของเขานะคะ คุณกับใครบางคนนะคะ คุณขาเนาะ เขาต้องมีเหตุผลนะคะ กับความรักความสัมพันธ์นี้ให้มากๆนะคะ คุณ อืม เนี่ย คุณสองคนอาจจะไม่เข้าใจกันนะคะ อ่า คุณสองคนอาจจะมีการขัดแย้งกันนะคะ มีการไม่เข้าใจ ไม่มีการ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ลงรอยกันนะคะ คุณขาเนาะ อืม แต่เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาส่องคุณนะนะคะ เขาถึงแม้ว่าคุณตัดจบจากเขานะคะ หรือเขานิ่งเงียบไป เขาก็ยังส่องคุณอยู่ เขายังดูคุณอยู่ห่างๆนะคะ คุณขาเนาะ แปดดาบขึ้นมา เขาอยากบอกว่าเขาทำอะไรไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณขาเนาะ อืม เขาติดปัญหาของเขา อ่า เขาไม่อิสระนะคะคุณ มาดูซิ อืม คิงถ้วย แต่เขาก็รักคุณนะ เขาก็มีใจให้กับคุณนะคะคุณ เขาจำใจต้องอุ๊บอ่อนจากความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาก็ เขาก็อยากให้วันเวลาเนาะ อ่า เยียวยาคุณนะคะ ทำให้คุณดีขึ้นนะคะ เขา อ่า อยากให้โชคชะตานำพาให้คุณกับเขามาเจอกันถูกที่ถูกเวลานะคะ หรือไม่เขาก็อยากบอกว่าคุณสองคนเจอกันมันผิดที่ผิดเวลานะคะ คุณคะเนาะ อืม ขอดูหน่อยค่ะ คุณสองคนแตกต่างกันนะคะ คุณคะเนาะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ อืม เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายนะคะ เข้าฟิตเนสนะ หรือไม่นะคะ เขาอาจจะเป็นตำรวจ เป็นทหาร เป็นคนในเครื่องแบบนะคะ หรือไม่คุณอาจจะดิวกับคนต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างภาษานะคะ คุณขาเนาะ อ่า เขาคนนี้อยากบอกว่าเขาอาจจะต้องไปไกลนะคะ ไปถึงต่างประเทศนะคะ คุณขาเนาะ เขาคนนี้ต้อง move on ออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่าเขาฝืนโชคชะตา ฝืน พรหมลิขิตไม่ได้นะคะ คุณขาเนาะ อืม แต่รู้ไหมเวลาที่เขามีคุณนะคะ เขาก็มีความสุขนะคะ คุณน่ะคือความสุขของเขานะคะ นะคะ คุณขาเนาะ คุณอาจจะมาเติมมาเต็ม ทำให้เขามีความสุขยามที่เขาได้อยู่กับคุณ ยามที่เขาได้รู้จักกับคุณนะคุณ เขา จำใจต้องนิ่ง เขาจำใจต้องออกจากความสัมพันธ์นี้ เขาจำใจต้องตัด ความสัมพันธ์นี้ เพราะว่า เขาไม่ได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ เขายังต้องรับผิดชอบคนในอดีตของเขาหรือคนของเขาอยู่นะคะ คุณคะเนาะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถ้าตรงก็ทั้งหมดก็คอมเมนต์มาได้นะคะ คุณคะเนาะ เอาละเดี๋ยวขอข้อความจากเขาหน่อยสิคะ เขาอยากจะบอกอะไรในกล่องสีน้ำเงินของแม่หมอ ขอข้อความของเขาหน่อยค่ะ อ่ะ เขาไม่ได้บอกเยอะนะ ขออีกสักสองข้อความ อ่ะ มาสาม ขออีกสองค่ะ คุณจะให้อภัยฉันอีกครั้งไหมนะคะ ฉันดูคุณอยู่ห่างๆ ว้าว เธอคิดถึงเหมือนฉันคิดถึงเธอไหม อยากมอบความรักให้กับคุณนะคะคุณ เราต่างกันแต่ฉันก็อยากไปต่อกับคุณนะคะ อันนี้กับใครบางคนนะคะ คุณค่ะเนาะ ข้อความนี้อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ คุณนี่แหละค่ะ ข้อความของเขานะคะ ถึงแม้ว่าเขาคนนี้นะคะ ไม่ได้อิสระ ถึงแม้ว่าเขาคนนี้นะคะ ไม่ได้ความชัดเจนอะไรกับคุณ เขาคนนี้ก็มีใจให้กับคุณ เขาคนนี้นะคะ ก็มีความสุขทุกครั้งที่อยู่ใกล้คุณ แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ ได้รู้จักกับคุณนะคะ คุณขาเนาะ อืม ก็ เขาก็หวังอะ หวังให้โชคชะตานำพาให้คุณกับเขามาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่านำพาให้คุณกับเขามา มาถูกที่ถูกเวลากว่านี้นะคะ สำหรับคนที่ มา มาเจอกันสายเกินไปนะคะ คุณขาเนาะ เอาละวันนี้สั้นๆนะคะ คลิปนี้นะ ถ้าคุณต้องการอยากจะเจาะลึกกว่านี้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ มันจะลึกกว่านี้ รายละเอียดปลีกย่อยคุณมาดูดวงส่วนตัว แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะคะ แอดแล้วก็กรุณาเขียนคำว่าสวัสดีค่ะแม่หมอ ขอรายละเอียดในการในการดูดวงด้วย ถ้าคุณไม่เขียนอะไรมาลายจะเด้งออกไปนะคะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กัน เราคงได้คุยกันทางไลน์ส่วนตัวค่ะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปก่อนค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คนกองที่สองหวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะลูกดวง ท่านเก่าและท่านใหม่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆ ในโลกใบนี้ แม่หมอบียินดีต้อนรับค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ข้อความของเขา เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ เขาอยากจะสื่ออะไรมาบอกถึงคุณวันนี้ มาดูสิคะ ส่งจิตไปขออนุญาตเปิดดวงเขาก่อนนะคะ สำหรับความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะ <laughs> มาดูซิคะเขานิ่งเงียบไปหรือเปล่า มาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณ มาดูซิเขาอยากบอกอะไร โอ้ สามถ้วย นะคะ สามถ้วย สิบเหรียญค่ะ ว้าว คุณ เขาอยากจะมาเฉลิมฉลองนะคะ นะ อยากจะมาดื่มมาดิ้งกับคุณ อยากจะมาเฮฮาปาร์ตี้ร่วมกับคุณนะคะ อยากจะมาเป็นเพื่อนคุณนะคะ คุณคะเนาะ อืม กับใครบางคนนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง เขาคนนี้นะคะ อยากจะมีครอบครัวที่มั่งคั่งร่ำรวยไปกับคุณนะคะ คุณนะ <laughs> เขาพยายามคิดในทางที่ดีที่บวกกับคุณนะคะ อยากจะยกระดับความสัมพันธ์นี้ให้มั่นคงขึ้นนะคะ คุณขาเนาะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่ารักนะคะ เขาอยากบอกว่าคุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนจิตใจดี คุณเป็นคนที่มีเมตตา คุณมีคุณน่ะน่าจะมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อ่า มีครอบครัวที่มั่งคั่งร่ำรวย มีเพื่อนที่รักคุณนะคะ คุณนะ มีเงินมีทองนะ คุณ อืม แล้วเขาอยากจะบอกว่าเขาชอบคุณนะคะ ถ้าเป็น อ่า ราชินีถือถ้วยขึ้นมานะคะ เขาอยากประคองความ อ่า ความเป็นเพื่อนที่มีกับคุณนะคะ เขานอนไม่หลับนะ เพราะเขาก็คิดถึงความสัมพันธ์ในครั้งนี้เหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่านะคะ ตัวคุณจะ อ่า ไปไกลจากเขาหรือคุณสองคนห่างไกลกันนะคะ เขาก็ยังคิดถึง เขาก็นอนไม่หลับ เขาก็ฝันถึงคุณนะ อ่า คุณก็ทำให้เขา อ่า คิดเยอะแล้วก็เป็นกระวนกระวายนะ ในความสัมพันธ์นี้เช่นกันนะคะ คุณคะเนาะ หรือไม่นะคะ กับใครบางคนอาจจะมีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ คุณคะเนาะ อืม เด็กถือไม้เท้าหรือไม่ กับใครบางคนอาจจะมีเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาก็เลยต้อง อ่า คิดเยอะแล้วก็เป็นกังวลนะคะ อ่า เพราะว่า ตัวเขาอาจจะมีลูกหรือตัวคุณมีลูกเข้ามาเกี่ยวข้องนะ มาดูซิคะ เขาอยากจะบอกอะไรต่อไป อืม เขาคนนี้นะคะ ที่คุณถามถึงเห็นไหม มีไพ่รักขึ้นมา เขายังรักคุณอยู่ เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณนะ เขารักคุณนะ เขานอนไม่หลับนะคะ คุณก็มีอิทธิพลกับเขานะคะ คุณขาเนาะ <laughs> คุณรักเขา เขาก็รักคุณเช่นกันนะคะ คุณนะ เขาอยากบอกว่าคุณเป็นคนดีนะคะ คุณเป็นพ่อพระแม่พระนะคะ คุณเป็นคนที่จิตใจดีนะ คุณ และอีกอย่างหนึ่งเนาะ ถ้าเขาคนนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาน่ะ คิดไปไกลคิดไปลึกเหมือนกัน เขาอยากจะแต่งงานนะคะ นะ ไพ่พระขึ้นมา อยากจะทำให้มันถูกต้องตามประเพณี จารีตประเพณีของเขาอะนะคะ คุณนะ หรือของคุณก็ได้นะคะ คุณนะ คุณสองคนเหมือนกัน มีอะไรคล้ายๆกันนะคะ คุณ อืม เขาอยากจะมาเฉลิมฉลองกับคุณมากๆนะคะเนาะ <laughs> แต่งงานออกหน้าออกตาออกสังคมนะคะคุณโอ้กองนี้ดีมากๆเลยค่ะคุณขาโอ้ว้าวมาเดี๋ยวขอข้อความของเขาหน่อยว่าเขาอยากจะบอกอะไรขอข้อความของเขาในกล่องสีน้ำเงินแม่หมอหน่อยค่ะเขาอยากจะบอกอะไรอ่ามาดูนะอ่ะขออีกข้อความอันนี้สองมันกระเด็นออกมานะ มาดูซิ วันนี้แม่หมอจะไปเร็วหน่อยนะ ทำอย่างไรจะชนะใจคุณนะคะ ฉันไม่ดีพอสำหรับเธอโอ้ว้าว ฉันคิดถึงเรื่องราวของเราสองคนเสมอ อือหือ เราต่างกันแต่ฉันก็อยากไปต่อกับคุณ เธอคิดถึงฉันเหมือนฉันคิดถึงเธอไหม <laughs> อยากมอบความรักให้กับคุณนี่แหละค่ะข้อความของเขานะคะโอ้น่ารักมากค่ะในกองที่สองนี้นะคะคุณถ้าตรงก็เก็บไว้ค่ะรับเอาพลังงานดีๆพลังงานบวกๆไปนะคะ <laughs> ถ้าคุณมันไม่ใช่ของคุณก็กองไว้ตรงนี้อย่ารับพลังงานลบไปนะคะคุณนะเอาละถ้าคุณต้องการอยากจะเจาะลึกกว่านี้มาดูดวงส่วนตัวนะคะมันจะลึกกว่านี้พร้อมเมื่อไหร่ก็แอดแม่หมอมานะคะแอดแล้วก็ทักแม่หมอมาด้วยว่าสวัสดีค่ะแม่หมอขอรายละเอียดในการดูดวงด้วยถ้าคุณไม่เขียนอะไรมาไลน์จะเด้งออกไปนะคะถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กันเราคงได้คุยกันทางไลน์ส่วนตัวค่ะอ๋อสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่สังเกต ไอ ดี ไลน์ของแม่หมอแล้วก็ Facebook นะคะ <laughs> แม่หมอจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปหรือไม่คุณดูจอมือถือของคุณนะคะขวามือนะคะด้านล่างนะจะมี ไอ ดี ไลน์ของแม่หมอตรงนั้นนะคะเอาละค่ะแม่หมอไปก่อนค่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะคนกองที่สามหวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะยินดีต้อนรับค่ะลูกดวงท่านเก่าและท่านใหม่ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆในโลกใบนี้แม่หมอบียินดีต้อนรับค่ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อความของเขาเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะข้อความของเขาอยากจะบอกอะไร Justice ขึ้นมานะคะ Justice หกดาบค่ะอืมคนคนนี้อาจจะชอบเดินทางไกลหน่อยนะคุณนะ <laughs> เดินทางไปไหนบ่อยเหมือนกันนะคะคุณ มาดูซิ เขาคนนี้นะคะเป็นคนที่มีอีโก้นะคะ <laughs> เป็นคนวางตัววางฟอร์มนะคะเขาเป็นคนที่ชอบดื่มนะคะคุณขาเนาะอือหือคุณ เขาอยากบอกว่านะคะเขาอยากจะอ่าอยากจะศึกษานิสัยใจคอของคุณนะคะคุณว่าคุณเป็นคนยังไงคุณเป็นคนเจ้าชู้ไหมคุณชอบดื่มเหมือนเขาไหมนะคะคุณขาเนาะอือหือคุณ เขานะคะ อยากบอกว่าคุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่น่ารักนะคะ คุณนะ อือหือ คุณ แต่คุณก็เป็นคนที่มีกำแพงเหมือนกัน กับใครบางคนนะคะ อาจจะรู้ว่าคุณน่ะชอบเขานะคะ แต่คุณก็มีกำแพงเหมือนกัน คุณก็สร้างกำแพงของคุณขึ้นมาเหมือนกันนะคะ คุณขาเนาะ เขาอยากคุยกับคุณนะคะ เขาอยากสนทนากับคุณ เขาอยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ คุณขาเนาะ <laughs> คุณขา อืม เขาอยากจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้เช่นกันนะนะคะ คุณขาเนาะ อืม มาดูซิ แต่ว่าการสื่อสารของเขานะคะ เขาเขาต้องมีลิมิตในการสื่อสาร เขาอาจจะไม่จู่โจมคุณมาก หรือเขาอาจจะต้องค่อยๆสื่อสารให้คุณได้รับรู้ในความรู้สึกของเขาก็ได้นะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาชอบคุณนะนะคะอ่า <laughs> คุณ แต่เขาคนนี้นะคะอ่ะเห็นไหม คิงถือถ้วยนะคะ แล้วก็ราชินีถือถ้วยขึ้นมานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้ เขาอาจจะเป็นคนที่วางตัววางฟอร์มนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆ แต่เขาก็ชอบคุณอยู่ในหัวจิตหัวใจของเขานะ เขาอยากจะยกระดับความสัมพันธ์นี้เช่นกัน เขาอยากบอกว่าเขายังเก็บคุณไว้อยู่นะ เขายังไม่ลืมคุณนะคะ คุณขาเนาะ ถึงแม้ว่าคุณสองคนจะไม่เข้าใจกัน ถึงแม้ว่าคุณสองคนจะทะเลาะกันนะคะ เขาก็ยังมีใจให้กับคุณอยู่ เขาก็ยังรักยังชอบคุณอยู่นะคะ คุณขาเนาะ อ่า กับใครบางคนนะคะ อาจจะจากกันไปแบบกระทันหันหรือไม่นะคะ อาจจะ ออกจากความสัมพันธ์นี้โดยที่คุณไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวนะคะ คุณขาเนาะ ถึงแม้ว่าเขาจะจากไปนะคะ เขาก็ยัง เขาก็ยังรักคุณอยู่นะ คุณนะ อือหือ เขาอยากบอกว่าเขาอยากคุยกับคุณเหลือเกิน เขาอยากบอกว่าเขาอยากสื่อคุณเหลือเกินว่า เขารักคุณนะนะคะ คุณอ่ะมาดูซิ เขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้นะคะ คุณขานะ เขาบอกคุณนะ เขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้นะ <laughs> นะคะคุณ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็เป็นคนขี้หึงขี้หวงเหมือนกันนะคะ คุณอ่ะถ้าคุณมาเป็นคู่ของเขา เขาก็หวงคุณแหละนะ คุณอืมอ่ะขอดูข้อความของเขาหน่อย วันนี้แม่หมอไปเร็วหน่อยนะคะ มาดูซิข้อความของเขาอยากจะบอกอะไร อยากสบตาคุณอีกสักครั้งนะคะ คุณคือคนที่ใช่ โอ้เยอะเหมือนกันนะ เหนื่อยไหมที่รักคนอย่างฉัน สองคุณนะ โชคชะตานำพาให้เรามาเจอกัน ฉันทำอะไรไม่ได้ตอนนี้นะคะ เหงานะคะ <laughs> ฉันหึงคุณนะ รู้ไหม เห็นไหมล่ะ แม่หมอบอกแล้วว่าคนคนนี้เป็นคนขี้หึง ฉันยังเก็บความรู้สึกนี้ไปกับฉันตลอดเวลา อยากสร้างครอบครัวด้วยกัน ใจเราตรงกันใช่ไหม ช่วยบอกฉันที นี่แหละค่ะ สิ่งที่เขาบอกคุณมานะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ คุณขาเนาะ เอาสั้นๆก่อนนะคะ ถ้าคุณอยากจะเจาะลึกกว่านี้ก็มาดูดวงส่วนตัวนะคะพร้อมเมื่อไหร่ก็แอดแม่หมอมาได้เลย แอดแล้วก็กรุณาเขียนคำว่า สวัสดีค่ะแม่หมอ ขอรายละเอียดในการดูดวงด้วย ถ้าคุณไม่เขียนอะไรมา ไลน์จะเด้งออกไปนะคะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กัน เราคงได้คุยกันทางไลน์ส่วนตัวค่ะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ ชอบการอ่านสไตล์ของแม่หมอกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปใหม่ต่อไป กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้มาสนุกสนานร่วมกันด้วยนะคะ โอ้ แม่หมอจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ของแม่หมอไว้ที่ใต้คลิปนะคะ คุณสังเกตดูให้ดีๆนะคะ หรือไม่ คนที่เข้ามาใหม่นะคะ หน้าจอมือถือของคุณนะคะ คุณขาเนาะ แม่หมอจะทิ้งไว้ตรงนั้น ใต้ขวามือนะคะ ตัวหนังสือสีแดงๆนะคะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กัน เราคงได้คุยกันทางไลน์ส่วนตัวค่ะ แม่หมอไปก่อนค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย